มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยายเจอเต่าหับเดินเข้าบ้าน จับอาบน้ำปะแป้งได้เลขเต็มๆค่ะ วันที่ 30 มิถุนายนที่บ้านของนางชวีวรรณสถิตมั่นอายุ 76 ปีตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งได้นำเต่าหับมาเลี้ยงเอาไว้ในบ่อปูนภายในบริเวณบ้านนะคะ หลังจากพบเต่าหับเดินข้ามถนนจากทุ่งนาเข้ามาที่หน้าบ้านของตนเองค่ะ ซึ่งตามความเชื่อหากเจอเต่าจะนำโชคมาให้ และเต่าชนิดนี้ก็ไม่ค่อยเห็นกันบ่อยนัก ตามคำบอกเล่าเต่าหับเป็นเต่าที่ใครพบเห็นจะมีลาภ วันนี้เลยเอามาอาบน้ำปะแป้งเพื่อส่องดูตัวเลขค่ะ ก่อนจะถึงวันประกาศผลนะคะ โดยสังเกตที่กระดองพบว่ามีตัวเลข0แล้วก็เลข1อย่างเห็นได้ชัด โดยได้นำการจุดธูปเสี่ยงทายขอเลขครั้งนี้ด้วยได้เป็น 397 นะคะ ส่วนบ้านเลขที่ก็คือ 13 ค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ